เมื่อวานเราก็ติดแอร์ไปนะ คือ เมื่อก่อนอ่ะไม่ได้ติดหรอก แต่เดี๋ยวนี้ก็ติดเพราะว่า กรุงเทพอ่ะมันเรารู้สึกว่ามันร้อนขึ้นนะ ออกไปยืนข้างนอกนี่ห้องรับแขกคือแป๊บเดียวก็เหงื่อออกเลย และอีกอย่างหนึ่งก็กล่อง Wi-Fi อ่ะเราก็อยู่ที่ข้างนอกอ่ะ เวลาเราจะใช้เน็ตอย่างเงี้ย ก็บางทีกลางวันเราก็ไม่ค่อยอยากเปิดไง เพราะว่ากลัว เกรงว่าเครื่องมันจะร้อนไง แต่ว่าตอนนี้ก็เปิดแล้วใช้ช่วงบ่ายๆได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเปิดแอร์ช่วงบ่ายๆเนาะ ก็ บางทีเราก็จะใช้ Wi-Fi เพื่อให้มันช่วยประหยัดค่าเน็ตมือถือด้วยนะ ก็ เวลาเราถ่ายคลิปเนี่ย มักจะมีเสียง เข้ามานะ เมื่อกี้ก็เครื่องบินมาบิน อันนี้ก็ รถมาไอ้นี่หน้าบ้านอีกแล้ว แบบ ก็มาประกาศนู่นนี่เขาก็แบบ พวกเขามา ให้ซื้อสินค้าเนาะ เนี่ยก็รถก็จะวิ่งอยู่หน้าบ้านเสียงมันก็เข้ามาในเนี้ย มันก็ไม่ใช่เป็นหมู่บ้านเงียบนะ คือมันเป็นหมู่บ้านเปิดอะ มันเป็นหมู่บ้านเปิดแล้วก็คือใครจะเข้ามาก็ได้อะ มันไม่ใช่เป็นแบบว่าหมู่บ้านที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องแบบว่า รับบัตรก่อนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันบางหมู่บ้านมันก็เป็นส่วนตัวนะ ส่วนหมู่บ้านเราก็คือใครจะเข้ามายังไงก็ได้เนาะ แต่เราก็เข้าใจแหละว่าเขาก็ทำมาหากินนะ แต่ว่าคือถ้าบางคนเขาชอบแบบอย่างเราก็ชอบ ความเงียบสงบชอบเสียงเงียบๆนะ บางทีเราก็ อายุเยอะแล้วด้วยนะ บางทีเราก็อยากจะอยู่เงียบๆนะ แต่ว่าเราก็เข้าใจเขาแหละ ก็เหตุผลที่ติดแอร์นี่ก็เพราะว่าข้างนอกห้องรับแขกนะ ก็ คือ เราก็เกรงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะร้อนเกินไปด้วย แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ข้างนอกนะ เราก็จะเปิดช่วงที่แบบว่าอากาศร้อนมากๆอ่ะ เปิดช่วงนั้นอ่ะ แล้วก็เราก็จะใช้ Wi-Fi ช่วงบ่ายๆด้วยไงบางทีอ่ะ เราก็จะประหยัด คือเรามีมือถือหลายเครื่อง เราก็จะประหยัดเน็ตด้วยไง ก็ใช้ Wi-Fi มันก็จะประหยัดเน็ตมือถือด้วย มันก็ทำให้เน็ตมันหมดช้าเนาะ แล้วบางทีเราก็เปิดเพื่อที่แบบว่าจะสลับใช้งานสลับกับเครื่องนี้ไง เครื่องที่ห้องนอนอ่ะ เพราะบางทีช่วงนี้เรามีแอร์แต่ในห้องนอนแล้วมันเปิดแอร์แต่ในห้องนอนมันก็ทำงานแบบหนักเกินไปไง เราก็อยากจะเปิดแบบสลับเครื่องกันบ้างนะ เพราะเราเคยมีแอร์เครื่องเดียวแล้วมันก็ พอเวลามันพังอ่ะ มันก็แบบร้อนเลยนะ หลังจากนั้นเราก็ติดแบบทีละ2เครื่องเพื่อเปิดสลับกันนะเนาะ เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอย่างก็มีแบบ2เครื่องนะ พัดลมก็2เครื่อง ตู้เย็นก็2เครื่อง ตู้เย็นนี่เคยมีเครื่องเดียวแล้วเสียนะ คือแบบว่าหลังจากนั้นพอหิวน้ำนี่คือแบบโอ้โหไอ้นี่เลยนะ มันก็เลย ตอนนี้คือ เนี่ยช่วงบ่ายๆเนี่ยเราก็เปิดแอร์ข้างนอกนะ เปิดแอร์ห้องรับแขก ช่วงนี้คืออากาศมันจะร้อนบ่ายๆไงเราก็เปิดเพราะว่าแบบเครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะได้แบบ อุปกรณ์อะไรในบ้านอะข้าวของเครื่องใช้มันจะได้ไม่ร้อนเกินไปด้วยไง เปิดให้อุณหภูมิห้องมันเย็นนะ แล้วบางทีเราไปเข้าห้องน้ำเนี่ย ทำธุระในห้องน้ำเนี่ย เมื่อก่อนนี่คือเหงื่อออกเลยนะ บางทีทำธุระได้ไม่นานก็ต้องรีบเข้าห้องนอนแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คือ แอร์ บางที 12,000 BTU เนี่ยมันก็ไปถึงห้องน้ำเลยนะ น้ำนี่ก็จะเย็นอะไรเลย คือถึงจะติดห้องกว้าง 12,000 BTU เนี่ยมันก็เย็นนะ ตอนแรกเรานึกว่ามันไม่เย็น แต่พอเปิดไปสักพัก เปิดแค่ 27 องศาเอง ส่วนใหญ่เราเปิด 27 อ่ะ มันก็เย็น เย็นทั่วถึงเลย แล้วบางทีเราก็ใช้วิธีเปิดพัดลมช่วยนะ มันก็จะได้ประหยัดค่าไฟขึ้นนะ